สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ
ล่างมาแล้วค่ะ
กาบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้ะ พี่น้องก่อนสิเบิ่งแนวทางอาจารย์เนาะยายไพก็ขอขอบคุณ FC นะคะ ที่เพิ่น ส่งไอ้ค่ากาแฟยายไพกาแฟเยอะยายไพแก้ว2แก้วว่าซั่นโอนมา100คะแนนนะคะ100คะแนนและ50คะแนนนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มีน้ำใจ ให้ยายไพขอให้เฮงๆรวยๆปังๆให้มา100ก็ให้กลับขึ้นไปได้100 ล้านเนาะจ้ะให้มา50 บาทก็ขอให้กลับขึ้นไป50 ล้านนะคะพี่น้องขอให้เฮงๆรวยๆปังๆขอบคุณที่ ลิโตนยายไพ่เนาะค่ะพี่น้องคะเบาๆหลายยายห้างมาเบิ่งแนวทางอาจารย์นี่เลยนะคะดับบนดับล่างของแอดเฉินหลงเนาะค่ะดับล่าง1ว่าสันแอดเฉินหลงวางงวดนี้เนาะดับคนละโตนะคะพี่น้องกับยายไพ่เนาะจ้ะแล้วก็ดับร้อยกับหน่วยเนาะจ้ะดับ1คือกันดับ1บนล่างสำหรับแนวทางของ แอดเฉินหลงเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมากระจวดจากตามเพิ่นใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่น10หน่วยล่างแนวทางของคนราศีเมษงวดที่แล้ว0กับ3มา0เนาะจะออก90งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น10หน่วยล่าง V2 เนาะจ้ะเด่น1กับ3พี่น้องมักตัวใดพิจารณาตามเพิ่นใดเนาะพี่น้องเนาะมักกระจวดบ่มักกระพลาดนะคะพี่น้องคะทั่วว่า <coughs> ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาใดเนาะค่ะเนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เด่นตัวเดียวบนแนวทางของอาจารย์เสือคิมชะกังลาวบนเม็ดเดียวแขนเก่าว่าสันผู้ใดมักแนวทางอาจารย์เสือคิมกะแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับค่ากาแฟเนาะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆผู้ใหญ่อยากเลี้ยงกาแฟนะคะพี่น้องคะ ธนาคารกสิกรนะคะเนาะ1371527229ผู้ใดใจดีอยากเลี้ยงกาแฟยายไพเลี้ยงได้นะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุป2ตัวถึงเด่นเก่านะจ๊ะ ชุดเน้นค่ะพี่น้องคะ95 96 97นะคะพี่น้องมีซ้ำนี่ล่ะ นะคะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นข้างเทิงเด่นบนดังเม็ดทราย1 2 3นะคะพี่น้องคะ1 2 3มาไดโตสำหรับแนวทางเด่นบนดังเม็ดทรายเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบน อันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยล่างแนวทางของคุณพี่พรเนาะ10หน่วยมาได้บนล่างค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า3กับ6มามาบนกับมาหน่วยโอนบ่มาบนกับมาล่างแต่ว่าเป็น10หน่วยเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะดังเม็ดทรายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ อาจารย์โกยบ้านไร่เนาะข้างเทิงเด่น9กับ0เนาะจ้ะเน้น02 09 29 39เนาะจ้ะ ข้างล่างเพิ่นบอกว่าเด่น6กับ8นะคะ08 28 38 61ว่าสั่นเพิ่นว่าเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั่นพี่น้องจ้ะเพิ่นบอกว่าแนวทางนี้สูตรบนงวดที่แล้วเด่น8เด่น1มา8 1เนาะจ้ะงวดนี้เด่น3ข้างเทิง31 30และ93พิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์ยายไพ่บอกขออ่านเด้อพี่น้อง มีเด่น3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่าง ใบนี้พี่น้องแคปหน้าจอได้เลยยายไพ่บอกขออ่าน3ตัวเพิ่นบ่มีตัวเน้นเนาะ2ตัวบนมีตัวเน้นวงกลมสีแดงนะคะแล้วก็2ตัวล่างกับวงกลมสีแดงของอาจารย์ธนศักดิ์สรุปมาแล้วเนาะ แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอา เด่นบนล่างบ้านนี้มีรักเนาะพี่น้องขอมาหลายยายไพ่ขอแนวทางเด่นบนล่างบ้านนี้มีรักเนี่ยว่าซั่น เพิ่นบอกว่า901มาได้บนล่างนะจ๊ะ สูตรเด่นของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักสูตรนี้ก็แคปหน้าจอ นำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะสำหรับแนวทางบ้านนี้มีรักเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์แอดพี่เนาะพี่น้องเนาะ แอดพี่เราบอกวางสี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เลขเด่นบน52 54 62และ64ข้างล่าง61 67 68และ69มักตัวใดกระจวดตามเพิ่นได้สำหรับแนวทางของแอดพีเนาะค่ะเนาะ อาจารย์พี่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ยายไพ่ขอย้ำเด้อพี่น้องเด้อทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ มักกะค่อยแคปหน้าจอถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะ สนับสนุนรัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอด คุณพี่พรเนาะ3ตัวบนตรงเพิ่นเน้น963 965 967และ960เป็นตัวรองเนาะสำหรับแนวทางคุณพี่พรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกะแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุป2ตัวล่างแอดรัชนกเนาะค่ะรูด8ตัวเดียวแขนว่าสันแอดรัชนกเราว่าเนาะรูด8เราบอกว่าจังใดพี่น้องคะ เน้น68กับ58สำหรับแนวทางเลขเด่นแอดรัชนกงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องไผรอแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอเนาะค่ะพี่น้องเด่น2ตัวล่างแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณากันไปตามสูตรเนาะค่ะพี่น้อง ปีนี้ผู้ใดกลับบ้านเนาะค่ะกำลังเดินทางกลับบ้านขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเนาะค่ะถึงที่หมายปลอดภัยทุกท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของมิสเตอร์บอลลงวันที่10 เมษายน 2567นะคะพี่น้อง แอดมิสเตอร์บอลมาเบิ่งค่ะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นเด่น492 792ตัวรอง292 692 892 992วิ่ง9เล่น92กับ93ส่วนตัวรองอยู่ที่82 83 96 06 05และ02นะคะสำหรับแนวทางของมิสเตอร์บอลเนาะใครมากระจวดจาดตามเพิ่นได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเพิ่นขอมาหลายได้พี่น้องยายไพ่มั่มใดน้าอ้วนสิมาว่าสั่น เอาน้าอ้วนมาฝากพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนนะจ๊ะงวดที่แล้วนะอ้วนเข่าทั้ง4ทั้ง1เลยเนาะค่ะเนาะมาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นบอกว่า370นะคะพี่น้องคะเลขเด่นนะอ้วนงวดนี้อยู่ที่370เนาะจ๊ะ ต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งคู่โต๊ดชุดสรุปเพิ่นนะคะเนาะ ชุดเน้นชุดตัดชุดเน้นนะอ้วนเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า095 270เนาะจ้ะ2ตัว95 70 59และ07สำหรับแนวทางนะอ้วนผู้ใดรอแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮงๆปังๆต้อนรับปีใหม่ไทยเด้อค่ะพี่น้องค่ะรวยๆน้ำกันสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ ขอย้ำนะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแม่พี่น้องเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่ามักหรือบ่มักเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันไปตามสูตรเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ ไปว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง เพราะยายไพเป็นคนหาแนวทางมาให้พ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเต้ตึกคอมว่าซั่นพี่น้อง ชื่อเพิ่นเนาะ เต้ตึกคอมว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นให้มางวดนี้ว่าซั่น เลขเด่นอยู่ที่ว่าซั่น เด่น 1 นะคะ เด่น 1 รอง 9 เน้น 13 14 15 และ 19 ตัวรองพี่น้องจ๋าแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะ สำหรับแนวทางของเต้ตึกคอมว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ เอาปิดท้ายแนวทางสูตรนี้นะคะ เลขทาง แนวทางมาได้เลขเด่นมาได้บนล่างเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นเด่นหยัง งวดที่แล้วเพิ่นเด่น 3 กับ 4 4 มาบนแต่ว่ามาหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นอะไรดีว่าซั่น งวดนี้เด่น 0 กับ 1 เนาะจ้ะพี่น้อง เอามากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า